มาแล้วค่ะ Battlefield 1 Open Beta แล้วโหในที่สุด ทำไมไม่ Connecting ล่ะ เห็นว่าคนเล่นเยอะมาก ค่อนข้างมากถึงมากที่สุด ก็ยังเข้าไม่ได้ <laughs> วันนี้จะได้เล่นไหมเนี่ย <coughs> แพ้ยังป่วยอยู่เลยนะ ถ้าเสียงแบบไม่มีเสียงก็ขอโทษ ไม่ไหวจริงๆค่ะ <coughs> เฮ้ยแปลว่าเป็นเน็ตแพ้ก็ดีนะ ใช้ยี่ห้อทีมาแล้ว โอเค เราต้องมาลองก่อน ระหว่างเรา รอ เราก็จะคุยเรื่อง Battlefield แพ้เคยเล่นภาค 4 ค่ะ <coughs> สนุกมาก เล่นเนื้อเรื่อง เล่นไปได้เรื่อยๆ จนกระทั่งขึ้นเรือ เรือมันเริ่มโคลงเคลงโคลงเคลง แพ้ก็รู้สึกว่า เฮ้ย ทำไมโลกมันหมุนหมุนวะ คือมันไม่ไหวแล้ว อ้าว มันไม่ไหวแล้ว จะอ้วก ก็เลย ตัดสินใจไม่เล่นต่อ มันไม่ไหวจริงๆอ่ะ มันไม่ไหว เอ้ยคือเล่นได้ทุกเกมนะ FPS เกือบทุกเกมเลยอ่ะ แต่ว่า Battlefield ที่มันเป็นฉากขับเรือเนี่ย ขอยอมแพ้ อ๋อ แล้วก็ Overwatch ก็เล่น ไม่ไหว อุ๊ย มาละ Overwatch ก็เล่นไม่ไหวเหมือนกัน gameplay มันไวค่ะ และอันนี้คืออะไร ชาลี apply คืออะไร เป็น squad เหรอ เป็นหน่วย ไม่รู้ว่าเราไม่รู้จักใครเลย ไม่มีเพื่อนเราเล่นคนนี้เยอะ อันนี้ละกัน คนเยอะดี ไปอยู่กับเขา Assault เกิดตรงนี้เนาะ หรือเกิดที่เพื่อน จะเกิดที่เพื่อนก็ได้ โอเค Here we go โอ้โห มาถึงก็ เดี๋ยว พี่นั่ง พี่ยิงอย่างเดียวแล้ว โอเค เดี๋ยวผมขับให้นะ โอเค อะ ทำไมมันหลุดล่ะ เดี๋ยว
We have armed objective butter.
คือ เดี๋ยวนะ งง เดี๋ยวแล้วมันไปยังไงอะ เดี๋ยว พี่คะ พี่ เดี๋ยวผมไอ้นี่เอง แหม พี่ยิงผมขับ โอ้ย ทุกคนต้องทนกับแพ้หน่อยนะ โอ้ย โอ้ย ติด เราได้พากันไปใต้หมู่แน่ โอ้ยขอโทษ
We have taken both objectives.
โอ้โห เดี๋ยวนะ เอ้ย ช่างมันเถอะพี่ รถมันติดแล้ว อะ
Wait for the enemy artillery barrage to stop firing.
<laughs> โอ้ย มาถึงก็พายุเข้าเลยนะคะ เดี๋ยวเราต้องอ้อมๆไป พายุแรงมากแพรบอกก่อนว่านี่แพรปรับโลเพราะว่าเครื่องแพรไม่ไหว
Attack the new objectives.
เย่ เราต้องไปเดี๋ยวนะอ๋อนี่มีป้อมปืนแต่มันหันไปทางนั้นเพื่อ ทำไมล่ะเดี๋ยวไม่ โอเคเห็นเมื่อกี้บั๊กอะมันบั๊กอะปืนมันลอยอยู่อะ <laughs> ตลกอะ โอเคทุกคนกำลังไฟติ้งกันอยู่เราต้องไปช่วยเขา โอ้ยฆ่าได้แล้วหนึ่งคนเย่ แหมเป็นความภาคภูมิใจ ขอสังเวย บูชายันคนแรกไปก่อนเลย ไหนไหนมีใครบ้างนะ นี่คือเราอ้อมมานะเนี่ย ไม่ได้เข้าไปอยู่ตรงนั้นคือ มันเยอะมากเลยไม่ไหวอ่ะฝุ่นโอ้โหมีรถถังด้วย แอบย่องไปกัน เห็นว่าเฮ้ย ยิงกันแรงมากอ่ะ เห็นว่าถ้าเป็นตี้เดียวกันเพื่อนเราจะเห็นเพื่อนเป็นสีเขียวส่วนคนอื่นก็จะเป็นสีฟ้าๆไปทำไมชื่อแปลกๆชื่ออะไรอ่ะ <laughs> อะไรซันอะไรเหรอ ไม่รู้โอเคเราไม่รู้จักเราไม่มีตี้เพื่อนสักคนเลยอ่ะ โอ้โหนั่น shotgun หรือเปล่ายิงแบบโอ้เห็นไหมโอ้ยไม่น่าจะใช่ shotgun เฮ้ยเพื่อนตายเลยอ่ะ เฮ้ยแอบเห็นคนแอบเห็นคนฆ่ากันอ่ะยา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 ตายอ่ะ เอาโอเคตายคู่ แงว โอเคเรา skip revive ได้ แพรเคยเล่น Star Wars ตอน Open Beta เย้เรื่องม้าขี่ม้ากันเถอะ โย โอ้โห โอ้โห Ride the Wind แล้วขี่กันไปตอนนี้เนี่ยนะ
We have taken out objective apples.
เย่เย่ฆ่าคนฆ่าคนเฮ้ยคนเดี๋ยวนะ เอาอ้าวตาย แล้วเขาก็ตาย บาเราฆ่าเขาตาย โอ้ยไม่ไหวแล้ว สงสารโดนหมาฆ่าตายเนี่ย ไป อ๋อนี่เราเลือกได้เหรอ เจ๋ง โอ้ยเป็น sniper ไม่ค่อยถนัดอ่ะเดี๋ยวลองดูแล้วกันเนาะ จะฆ่าได้สักคนไหมโอ้ย พายุสงบแล้ว โอเค ไม่ถนัดเลย โอ้ยโอ้ยค่ะพี่ตายแน่นอน โอเค ไม่ถนัด sniper อะ จริงๆนะ คือเคยเล่นตอน Division แล้วรู้สึกว่า มันก็ถนัดในของ Division ไง แต่ว่าถ้าเป็นอย่างนี้ก็ไม่ถนัดอะ ถนัดตะลุยมากกว่า โอเคเพื่อน แล้วเราก็ลืมเปลี่ยน โอเค ลองดู ดูเขายิงกันสิ ไม่โดน เอ้ย ตรงนั้นเห็น โอ้ย ไม่โดน โอ้ย เขาฆ่าเพื่อนตายเลยอ่ะ เอาหัวออกมาสิคะ ไม่เห็นอะ ไม่เห็นอะ โอเค เราต้องค่อยๆย่องเข้าไป โอ้โห หลบกระสุน อ่ะ โอ้ย กลัว แล้วคือแพรเล็งไม่แม่นด้วยไง ให้ตายเถอะ โรบิน เพื่อนเขาบุกเขากันเข้าไปแล้วอะ เราควรจะไปไหนดี <laughs> ยังขำมาเมื่อกี้อยู่เลยอะ โอเค ตลกอะ ทำได้ไง แล้วเพื่อนเขาเคลียร์กันเกลี้ยงแล้วนี่นา โถ เรามาเดินเล่นนะ โอ้โห นั่นอะไรอ่ะ ควันเขียวๆอ่ะ คืออะไรอ่ะ ฮ่า ฮ่า คืออะไรอ่ะ โอ้โห โอ้โห เสียงยิงกันแบบ แน่นมาก โอ้ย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  เพื่อนแบบว่า sniper โอ้ยโอ้ยโอ้ย มันต้องมีอันใหญ่อยู่แน่ๆเลย ไหนนะ อ๋อ นั่นไง โง่ ได้โปรโมทแล้ว เย้ หนึ่งแรง โอ้ยโอ้ยโอ้ย หนึ่งแรง เย้ ทำไมทุกคนเขาหมอบราบได้ เราได้แค่ย่อ เราเป็นสายย่อใช่ไหม ยิงไปยังหน้า เพื่อนเก็บไปแล้วแน่เลย โดนเก็บกันแบบรัวๆเลยอะ นั่นอะไรอะ flare เหรอ อ๋อ อาจจะบอกว่าคนอยู่ตรงนี้เยอะ อะไรอย่างงี้ป่ะ โอเค ขอส่องก่อน ตรงนี้ไม่มีแล้ว โอ้โห มีไกลๆนู่น โถ ยิงเมื่อกี้ก็ไม่ลง โอ้ยพี่น้องหนูเจ็บแล้วเพื่อนหายไปไหนกันหมดแล้วอ่ะ ไม่มีใครฮิวหนูเลยเหรอ ต้องโดนสอยแน่ๆเลยอะ โอเคยิงติดหินใช่ไหมเมื่อกี้ โอเคอ๋อเลือดขึ้นเองเหมือน Star Wars เลยค่ะ เฮ้ออีกนิดนึงนะ อีกนิดนึงนะปรากฏว่าเชิงว่าหัวไวโดนสอยเงี้ยว โอ้ยเพื่อนโดนยิงรัวๆเลยอะ อ๋อ คือถ้าสมมติว่ามันมีเตือนว่ามีศัตรูในแบบด้วยมันก็จะมีแถบ แดงๆขึ้นทางด้านซ้ายเห็นไหม ใครที่ไม่เคยเล่น Battlefield นี่ก็จะงงโอ้ย โดนยิงรัวๆ โอเคค่ะไม่เห็นไงโอ้โหท่าตาย โอเค เกิดจุดไหนดีนะเราไม่ถนัดสไนอ่ะเป็นแอสซอลแล้วกัน โอเค เฮ้ยรถถังเฮ้ยรถถัง ง
Objective butter.
ู Here we go จ้าเราจะยิงอัดทุกคนเลย โอเคติดนี่ติดอะไรอ่ะ นี่ติดอะไรโอเคต้องถอยก่อน ทุกคนอาจจะอ้วกนะคะก็
Has defused objective butter.
ทนไปกับแพ้หน่อย ไงเพื่อนเพื่อนขึ้นรถถังไหมคะ เราเห็นตรงนั้นนะแหม ทำเป็น
We have armed objective butter.
ยิงไปก่อน มีใครจะขึ้นมากับเราไหม เรายิงไปก่อน เอ้ยมีเพื่อนขึ้นมาแล้วในแมปเนี่ยเอ้ยไม่ในรถถังเนี่ยมันจะขึ้นว่าเอ้ยถ้าสมมติเรานั่งเบอร์ไหนก็จะแบบเลข1โอ้โห เต็มหน้าเลยจ้า อ๋อเพื่อนแน่เลยเพื่อนคงยิงด้วย เพื่อนฆ่าใช่ไหมเนี่ยแล้วเพื่อนก็ย้ายไปเลข 3
We have taken out objective butter.
โอเคเราต้องไปยึด
Wait for the enemy artillery barrage to stop
เราต้องยึด โอเคไปเห็นไหมเห็นปะเห็นเขายิงมาปะแล้วก็ยิงไม่อยากให้มันแบบ เขายิงเพื่อนเรา โอ้ยโอ้ยเพื่อนย้ายไปละเพื่อนย้ายไปเลข2และย้ายไปเลข3โอเคเรายิงไปก่อน โอ้ยเสียงดังเหมือนกันนะเนี่ย ขอโทษนะโอ้ยโอ้ยเบี้ยวเบี้ยว
Attack the new objectives.
attack จ้า attack ไปยึดปุ่มยึดปุ่ม ยึดพื้นที่กันเถอะ go อ๋อเฮ้ยภาพสวยนะ จริงๆเห็นเขาบอกมันเปลี่ยนโอ้ยตะแคง เห็นเขาเปลี่ยน position ได้ ยิงสิลูกยิง ยิงค่ะ ยิงมันเลยเย่เอาแล้วจะพังเดี๋ยวต้องซ่อมก่อนซ่อมลูกค่ะซ่อมโอ้ยไม่ทัน แงวตายหมู่เลย ตายหมู่ โอเค เราอยู่ตรงนั้นได้แล้วเราก็ต้องว่าไปที่เพื่อนละกัน เพื่อนมันเดินง่ายทำไมคลิกไม่เข้าอ่ะ แล้ว ติดละอาจจะมีหนุ่งๆบ้าง
The enemy has defused objective butter.
ต้องอดทน กับมันหน่อยเนาะ โอเคเราขึ้นไปข้างบนดีกว่า อ๋อทำไมขึ้นไม่ได้อ่ะ ฮัลโหลทำไมขึ้นไม่ได้ ชอบนะชอบเล่นรถถังชอบรถถังจริงโอ้เดี๋ยวนะพี่เอาปีนมาขึ้นผาเลยเหรอคะ โอเคโอ้โหดูหญ้าสิโอ้ผ่านหญ้าเฮ้ยขนาดปรับโลหญ้ายังสวยอะเอาดิ โอ้โหยิงกันละนาวมาก
We have armed objective apples.
โอเคค่ะ เหนื่อยหน่อย <laughs> ปีนเขาเนี่ย แง่ได้เวลาสอยคนแล้ว เยี่ย โง่ตายแล้ว ขออภัยที่สอยจากบก ยิงยิงเย้2 คน3 คนแล้วสิ3 คนแล้ว
We have armed objective butter.
ดูสิ มาเล่น Battlefield นี่จะได้กี่คน น่าจะตาย รัวๆมากกว่าค่ะ
We have taken out objective apples.
เย่ยึดได้แล้ว เอ้ย4ดิเมื่อกี้ฆ่าด้วยมาก็4สิแหมลืมค่ะลืม นี่ปืนมันค่อนข้างโบราณ
The enemy has defused objective butter.
มากเลยนะ อ่ะ คืออะไรละเดี๋ยวนะ โอ้ย <laughs> มันรู้สึกว่าเพื่อนมันไม่ได้ยืนอยู่บนสะพานไงไม่รู้โอ้ยพี่ ชน
We have armed objective butter.
พี่เอา ม้าชน โอ้ sniper sniper หลบก่อนหลบก่อน <laughs> ขอบคุณค่ะเพื่อน
The enemy has defused objective butter.
อ๋อ เพื่อนมันมี sniper อยู่ตรงนู้นน่ะ โอ้โหยิง หลบไปเลยอย่าไปยิงเพื่อนให้เพื่อนสอย
We have armed objective butter.
แล้วทำไมแล้วถ้าอยากย่ออ่ะทำไมแพ้คลานไม่ได้วะ อุ้ย เพื่อนระวังตายนะไปเพื่อน Here we go โอ้ยโอ้ย Sniper โอ้ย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 ตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นเห็นแล้วไม่ทัน แงวล่วงผาเลยแอบ ท่าตายตูดชี้ฟ้ามากค่ะ ท่าตายที่นี่อันนี้ตลกตลกมาก สปอนตรงนี้แล้วเนาะยึดมาได้ไกลละโอเค โอ้โหรถถัง จะเจาะได้ไงอ่ะ
Attack the new objectives.
โอเค โอเคไป เย้ ไปเลยไปเลย ไฟนี่ก็เป็นไฟมากอ่ะ ดีที่แบบไม่มีฮีทโอ้โหอยู่ตรงนู้นกันเต็มเลยโอ้ย โอเคค่ะอ้าว พี่ฆ่าหนูหรือพี่ก็ตาย โอเคต้องไป โอเค เพื่อนกันได้มั้ง ทำไมคนนั้นไปอยู่ตรงนั้นแล้วอะ <laughs> โอ้โหคนนี้ก็ไล่แบบสอย มีข้างบนด้วยเหรอ
We have armed objective butter.
โอ้ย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  โอ้ย เดี๋ยวนะโอ้ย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 
We have armed objective apples.
โอ้ย จะตายแล้วจะตายแล้วโดดก่อน เขาว่าโดดจะช่วยได้ไม่จริงอ่ะ โอเคเฮ้ยมีถุงเลือด เยี่ยม ค่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ย
We have taken out objective butter.
โอ้ยทำไมอ่ะ ข้างบนมาซ่อนข้างบน เฮ้อ คือเขาไปไหนกันไหนตอนไหนแล้วอะค่ะ ไปยิงอะไรกันตรงนี้อยู่ เย้ เพื่อนก็สไนป์รัวๆเลยนะ
Wait for the enemy artillery barrage to stop firing.
เมื่อกี้เราต้องไปฆ่าคนเมื่อกี้ก่อน จริงๆปืนโบราณโบราณนี้ก็ดีนะ เขาไปตรงนู้นกันหมดแล้วอะ แพรว่ามัน น่าสนใจดี <laughs> มันไม่เหมือนว่าปืนเลเซอร์หรืออะไรอย่างงี้โอ๊ย โอ๊ยยิงทำไมอ่ะโอเครู้แล้วเดี๋ยววิ่งไปแป๊บนึงนะ
Attack the new objectives.
โอ๊ย <laughs> โอเคโดนสอยอีกแล้ว แล้วดูท่าตาย เต้นบัลเล่มากเลยอ่ะ <laughs> ตลกอ่ะ ท่าตายไม่ไหวอ่ะโอเคทำไมสปอนไม่ได้ โอเค <sighs> ใกล้จบแล้วชนะแน่นอนนะบอกเลยอยู่ทีมนี้ ทีมแพ้ค่ะทีมแพ้
We have armed objective butter.
แล้วทำไมพี่เขา ไม่ขยับ ช่างมันเถอะ ฮึบ โอเค เขาไปข้างในกันหมดแล้วอะตามพี่คนนี้เข้าไปแล้วกัน
The enemy has defused objective butter.
โอ้โหปีนง่ายมากเลยไม่ต้องกดอะไรก็ปีนได้เลย ดีค่ะ เอายิงติด <laughs> ดู ดิ
We have armed objective butter.
ยิง ติดอะเป็นดำๆอยู่ นี่คือผลของการปรับโลนะคะ เอ้ยแต่ก็เห็นเป็นรอยอยู่นะ เสียงเคาะระฆังนี่เหมือนในวัดเลยอะ เออช่างกล้าเปรียบเทียบ โดนแล้วโอ๊ย ไม่
We have taken out objective butter.
หลบหลังเสา ถ้าอยากรู้ทุกคนบอกแพรหน่อยดีว่ากดคลานยังไง โอ๊ยโอ๊ยตายแน่นอนตายแน่นอนเอ้ยอีกสิบโอ้ย <laughs> เดี๋ยวนะปืนมันลอยอยู่อะปืนมันติดฝาอยู่ติดผนังเห็นไหมตลกอะ เกิดที่เพื่อนเกิดที่เพื่อนง่ายกว่าถ้ามีเพื่อนเล่นด้วยจะน่าจะดีกว่ามากเลยอะถ้าคุยกันในแบบสควอตได้ แบบฮัลโหลเพื่อนอะไรอย่างงี้ ง้อเราเป็น squad leader
Let's destroy the objective.
yeah โอ้โหเสียงแมนเชียว แต่เสียงอันนี้ไม่แมนเลย ไปนั่งโอ้ยคนเฮ้ย งอโอ้โหโอ้โห ระเบิดกันน่ากลัวมากเลยอ่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวนะได้ยินเสียงรถถัง รถถัง ไม่ชอบรถถังเลย กลัวโดนเหยียบอ่ะ โอเค ต้องค่อยๆเอ๊ะ เกิดอะไรขึ้น อย่าบอกนะหลุดอ่ะ ไม่นะ ถ้าหลุดแล้วก็ แงว โอเคค่ะไว้เจอกันคราวหน้าสวัสดีค่ะ